สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอสอนการจัดสรรโควต้าการเลื่อนเงินเดือนครึ่งปีแรกนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่โรงเรียนที่ต้องการจัดสรรโควต้าการเลื่อนเงินเดือนครึ่งปีแรก ให้เข้าสู่ระบบงานเลื่อนเงินเดือน จากนั้นเลือกเมนูจัดสรรโควต้าการเลื่อนเงินเดือนครึ่งปีแรกนะคะ จากนั้นให้เจ้าหน้าที่โรงเรียนทำการเลือกรอบพิจารณาเลื่อนเงินเดือนที่ต้องการนะคะ และระบบจะแสดง รอบพิจารณาเงินเดือนณปีที่ท่านเลือกนะคะ จากนั้นให้ท่านเลื่อน scroll bar ที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ไปทางขวามือค่ะ เพื่อไปดูเครื่องมือสำหรับการจัดสรรโควต้ากลุ่มอันดับครูตามรอบพิจารณาการเลื่อนเงินเดือนที่ท่านเลือกนะคะ ทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอันดับครูผู้ช่วยถึงครูคศ1กลุ่มอันดับครูคศ2ถึงครูคศ3และกลุ่มอันดับครูคศ4ถึงครูคศ5ในที่นี้ขอยกตัวอย่างการจัดสรรโควต้ากลุ่มอันดับครูผู้ช่วยคศ1นะคะ เมื่อท่านคลิกเข้ามาที่กลุ่มของครูผู้ช่วยถึงครูอันดับคศ1แล้วนะคะ ท่านจะพบกับรายชื่อของข้าราชการครูในโรงเรียนที่มีตัวตนจริงณเวลาปัจจุบันนะคะ ซึ่งตัวระบบเนี่ยนอกจากจะดึงรายชื่อคุณครูมาแสดงแล้ว ตัวระบบยังคำนวณการจัดสรรโควต้านะคะสำหรับครูผู้ช่วยถึงครูคศ1นะคะ เราจะเอาจำนวนครูทั้งหมดที่มีตัวตนอยู่จริงขึ้นมาแสดงนะคะ จากนั้นคำนวณโควต้าร้อยละที่คำนวณได้ โดยคิดเป็น 15% นะคะของจำนวนข้าราชการครูที่มีตัวตนอยู่จริงนะคะ ก็จะได้โควต้าออกมานะคะ จากนั้นก็คือ จะเป็นบรรทัดที่ใช้แสดงจำนวนโควต้าที่ทำการขอเสนอ ซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่โรงเรียนจะต้องจัดสรรค่ะ ในวิธีการจัดสรรโควต้าการเลื่อนเงินเดือน ให้เจ้าหน้าที่ทำการเลื่อน scroll bar ที่อยู่ด้านขวามือนะคะ ลงไปด้านล่างสุดค่ะ จากนั้นท่านจะพบกับรายชื่อข้าราชการในกลุ่มครูผู้ช่วย และ ครูคศอันดับ1สำหรับให้ท่านทำการเลือกจัดสรรโควต้าให้กับข้าราชการครูที่เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับโควต้าโดยการเช็คช่องเช็คถูกที่อยู่ด้านหน้านะคะ จากนั้นกำหนดสถานะว่าเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองหรือจะไม่ระบุก็ได้ กรณีเป็นตัวสำรองท่านจะต้องกำหนดอันดับสำรองที่จากนั้นให้เจ้าหน้าที่โรงเรียนทำการตรวจสอบเงื่อนไข ว่าข้าราชการครูท่านนั้นตรงเกณฑ์หรือไม่ในการจัดสรรโควตาให้เขา กรณีครูที่ไม่ตรงเกณฑ์ตัวระบบก็จะแจ้งด้วยว่าเงื่อนไขเป็นเพราะอะไร จากนั้นให้เจ้าหน้าที่โรงเรียนทำการตรวจสอบตำแหน่งเลขที่ประจำตำแหน่ง จากนั้นให้ท่านเลื่อน scroll bar ด้านล่างสุดนะคะไปทางขวามือ และท่านก็จะพบกับคอลัมน์เลื่อนจำนวนขั้นในปี 2565 2566 2567 ที่ข้าราชการครูท่านดังกล่าวได้รับมานะคะ จากนั้นก็จะพบกับคอลัมน์ของอัตราเงินเดือนณวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นอัตราเงินเดือนณเวลาปัจจุบัน สำหรับในอัตราเงินเดือนนี้จะมีบอกด้วยว่าอันดับคศของคุณครูท่านนั้นเป็นอันดับไหนนะคะ กรณีเป็นครูผู้ช่วยก็จะแสดงเป็นครูผู้ช่วย จากนั้นก็จะแสดงขั้นเงินเดือนด้วยนะคะว่าคุณครูท่านนั้นได้รับขั้นเงินเดือนเท่าไหร่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ท่านเลื่อน scroll bar ที่อยู่ด้านล่างสุดไปทางขวามือ เมื่อเจ้าหน้าที่โรงเรียนทำการเลื่อน scroll bar มาทางด้านขวามือ ท่านจะพบกับคอลัมน์ขั้นที่มีการคำนวณเงินเดือนใหม่ณวันที่ 1 เมษายน 2568 ที่ข้าราชการครูกำลังจะได้รับในรอบถัดไป โดยการคำนวณนั้นจะมาจากการนำจำนวนขั้น และนำมาประมวลผลเงินเดือนตามขั้นที่ได้รับ คอลัมน์ถัดไปเป็นคอลัมน์สรุปผลประเมิน ซึ่งคอลัมน์สรุปผลประเมินนี้ ระบบได้ดึงข้อมูลมาจากเมนูคัดกรองผู้มีสิทธิ์เลื่อนเงินเดือน ที่เจ้าหน้าที่โรงเรียนได้ทำการกรอกผลประเมินไว้ ในหน้าจัดสรรโควตาการเลื่อนเงินเดือนนี้ จะดึงข้อมูลดังกล่าวมาแสดงผล พร้อมทั้งระดับที่ได้จากการสรุปผลประเมิน คอลัมน์ถัดไปคือ คอลัมน์กฎกคศ พศ 2550 เป็นคอลัมน์ที่เจ้าหน้าที่โรงเรียนทำการกำหนดไว้ในเมนูคัดกรองผู้มีสิทธิ์เลื่อนเงินเดือนเช่นกัน ระบบจะดึงข้อมูลนั้นมาแสดงในเมนูนี้ด้วย คอลัมน์ถัดไปเป็นคอลัมน์ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายค่าตอบแทนพิเศษ เจ้าหน้าที่โรงเรียนสามารถกรอกรายละเอียดให้กับข้าราชการครู ผู้ที่ได้รับโควต้าการเลื่อนเงินเดือน ลงในช่องได้เลยค่ะ จากนั้นให้เจ้าหน้าที่เลื่อน scroll bar ด้านล่างไปทางด้านขวามือ ท่านจะพบกับคอลัมน์สุดท้าย คอลัมน์หมายเหตุ ที่ระบบจะประมวลผลหมายเหตุขึ้นมา ให้ท่านได้รับทราบ ซึ่งท่านสามารถแก้ไขได้ โดยหมายเหตุที่ปรากฏขึ้น จะแสดงว่าข้าราชการในรายชื่อดังกล่าวในแต่ละบรรทัดนั้น ได้เลื่อนขั้นเท่าไหร่บ้าง กรณีได้เลื่อน1ขั้น หมายเหตุจะเป็น1ขั้น กรณีได้1ขั้นสำรอง หมายเหตุจะเป็น1ขั้นสำรองและบอกลำดับที่ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่โรงเรียนสามารถแก้ไขหมายเหตุได้ด้วยตัวเองค่ะ กรณีถ้าจัดสรรโควตาเลื่อนเงินเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มบันทึก จากนั้นกดปุ่มยืนยัน และตกลงตามลำดับ เป็นอันเสร็จสิ้นการจัดสรรโควตาการเลื่อนเงินเดือนค่ะ